วันนี้เราเรียนเรื่องประโยคความเดียวนะคะ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องวลีแล้วก็ประโยคพื้นฐานไปใช่ไหม ทบทวน นะคะ ทบทวน ประโยคนะคะเอาวลีก่อนเอาวลีวลีคือคำแบบไหนวลี ใครจำได้ วลีเป็นการนำ คำ
วลีเป็นการนำคำมาต่อกันแต่ว่ายังไม่เป็นประโยค
เป็นการนำคำมาเรียงติดต่อกันนะคะเพื่อให้มีความหมายแต่ว่าเรายังไม่ถือว่ามันเป็นประโยคเพราะว่ามันขาด ประธานแล้วก็กริยาไปนะคะทีนี้ประโยคก็คืออะไร ประโยคก็คือคำนะคะหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกันมีความหมายที่มัน ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะสื่อสามารถสื่อความได้ว่าใครทำอะไร คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไร หรือมีสภาพอย่างไรนะคะ ประโยค เราสามารถ แบ่งตามโครงสร้างได้3ชนิดนะก็คือประโยคสามัญหรือประโยคพื้นฐานประโยคความซ้อนประโยคความรวมหรือประโยคความเดียวนะคะ เรามาดูโครงสร้างของประโยคจำได้ไหมโครงสร้างของประโยคที่ครูเคย อธิบายไว้นะคะครับที่แล้วโครงสร้างของประโยคโครงสร้างหลักของมันคือมีอยู่2ส่วนใหญ่ๆ2ส่วนใหญ่ๆ ไม่สวยเลยอะไร2ส่วนใหญ่ๆนะคะ มีอะไรบ้างมี
ภาคประธานกับภาคแสดงครับ
แบ่งออกเป็นประธาน แล้วก็ภาคแสดงนะคะนักเรียนจำไว้ให้ดีนะ
อ้าวกินไปเยอะเลยอ่ะ
ภาคประธานเนี่ยจะประกอบไปด้วย
น้อง
ประธาน นะคะ ส่วนขยายประธานมีแค่2อย่างนะคะภาคประธานเนี่ยส่วนภาคแสดง มีอยู่4อย่างก็คือ ประกอบไปด้วย
กริยาขยายกริยากรรมขยาย
กริยา ขยายกริยา
มนุษย์เหรอเว้ย
กรรมแล้วก็ขยายกรรมนะคะมีแค่นี้ จำได้หรือยัง
จัดให้
จำได้หรือยังจำได้แล้วนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่าง
ทำได้ครับ
ครูภาษาไทยไหม
เอาเลย
ตัวอย่างเราจะแบ่งออก ส่วนประกอบของประโยคนะคะประโยคพื้นฐาน
แต่โลกนักโปรแกรมเมอร์โอ้ย
หลักๆคือประกอบไปด้วย ประธานแล้วก็แสดงนะคะสองส่วนใหญ่ๆภาคประธาน
มาแดงไหมเร็ว
เร็ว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 
คุณครูนะคะ
ลงนะเฮ้ยลงนะเฮ้ย นั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณปู่ของฉัน ซ่อมรถกระบะคันเก่า
คือดุเด็ก
ประธานก็คือคุณปู่นะคะ คุณปู่เป็นคำนาม นะคะเป็นคำนามของฉันเป็นส่วนขยาย ของคุณปู่นะคะส่วนขยายคุณปู่ซ่อมเป็นคำกริยานะคะซ่อมเป็นคำกริยาส่วนรถกระบะเป็นคำนามนะคะเป็นคำนามเป็นกรรม เป็นกรรมเพราะว่าถูกคุณปู่เนี่ยกระทำนะคะถูกคุณปู่กระทำ ส่วนคำว่าคันเก่าเป็นส่วนขยายของรถกระบะ นะคะเป็นส่วนขยายของรถกระบะ ต่อมา พ่อของผมเร่งเครื่องยนต์อย่างแรงนะคะพ่อคำแรกเป็น ประธานนะคะเป็นประธาน ส่วนคำว่าของผมเป็นส่วนขยายพ่อนะคะส่วนขยายประธานส่วนคำว่าเร่งเป็นคำกริยา เครื่องยนต์เป็นกรรมนะคะเครื่องยนต์เป็นกรรมเพราะว่าถูกพ่อ เร่งนะคะเครื่องยนต์ถูกพ่อกระทำคำว่าอย่างแรงเนี่ยเป็นส่วนขยายของคำว่าเร่งนะคะเป็นส่วนขยายของคำว่าเร่ง นั่นเอง อ่ะต่อมา ปู่ของผมทานไข่ต้มสุกตอนเช้าปู่เป็นประธานนะคะเป็นคำนามของผมก็เป็นส่วนขยาย นะคะเป็นส่วนขยาย ส่วนคำว่าทานเป็นคำกริยานะคะเป็นคำกริยา ไข่ต้มเป็นกรรมนะคะเพราะว่าถูกปู่ทาน นะคะถูกปู่กระทำ ส่วนคำว่าสุกเนี่ยเป็นส่วนขยายของไข่ต้มนะคะ เป็นส่วนขยายของไข่ต้ม ไข่ต้มสุกไข่ต้มดิบอย่างเงี้ย ดิบก็เป็นส่วนขยายของไข่ต้มเหมือนกันส่วนคำว่าตอนเช้าเนี่ย เป็นส่วนขยายของคำว่าทานนะคะเป็นส่วนขยายของคำว่าทานเพราะว่าปู่เนี่ยทานตอนเช้านะคะทานไข่ต้มเนี่ยตอนเช้า จึงเป็นส่วนขยายของคำว่าทาน อันนี้ทบทวนนะคะทบทวน คาบที่แล้วที่เราแยกส่วนประกอบของประโยคอันนี้คือส่วนประกอบของประโยคนะคะอ่ะ มีใครไม่เข้าใจตรงนี้ไหม เราเรียนผ่านมาแล้วนะ มีไหมลูกมีไหม อ่ะ ถ้าไม่มีเราจะไปดูในเรื่องของประโยคความเดียวนะคะ ประโยคความเดียวเนี่ยคืออะไร ประโยคความเดียวก็คือประโยคที่มันมีประธานกริยาสำคัญนะคะเพียงตัวเดียว ไม่มีคำเชื่อม คำเชื่อมคืออะไรคะคำเชื่อม เราเรียนมาแล้วคำเชื่อมก็คือคำสันธานนะคะก็คือคำสันธาน โอเคนะทีนี้ ประโยคความเดียวเนี่ยโครงสร้างของมันก็คือมันจะมีแค่ประธาน หนึ่งตัว
กริยา
บวกกริยาหนึ่งตัวแล้วก็บวกกรรม
ก็บวกกรรมถ้ามี
ถ้า มีหมายถึงว่า
กรรม
มีกรรมก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะแต่จะไม่มีคำเชื่อม
อืม
จะไม่มีสันธานเชื่อมนะคะ โอเคไหม
โอเคครับ
หลักๆคือมีประธานหนึ่งตัว กริยาหนึ่งตัว อันนี้ถือว่าเป็นประโยคความเดียวแล้ว กรรมเนี่ยจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่จะต้องมีประธานแล้วก็กริยาอย่างละตัว อันนี้เรียกว่าประโยคความเดียวนะคะ มาดูตัวอย่าง ประโยคแรกน้องหัวเราะดังลั่น คำว่าน้อง เป็นอะไรคะน้อง
น้องเป็นประธานครับ
เป็นประธานนะคะ น้อง
หัวเราะดังลั่นเป็นกริยา
ครูจะใช้ตัวย่อ ครูจะใช้ตัวย่อเป็นปอปานะคะ ปอปาส่วนคำว่าหัวเราะเป็นอะไรเอ่ยหัวเราะ
หัวเราะเป็นกริยาครับ
เป็นกริยาครูจะใช้ตัวย่อเป็นกอไก่นะคะ เป็นกอไก่ส่วนคำว่าดังลั่นล่ะ
ดังลั่นเป็นกรรมครับ
ดังลั่น ดังลั่นยังไม่ได้เป็นกรรมนะคะยังไม่ได้เป็นกรรมเป็นแค่
ดังไล่เป็นส่วนขยายค่ะ
ส่วนขยายนะคะเป็นแค่ส่วนขยายของหัวเราะเพราะฉะนั้นประโยคนี้มีแค่ประธานแล้วก็กริยา
ก็กริยา
เห็นไหม ต่อมา ฉันเดิน ฉันเดิน
ฉันเป็นประธานครับ
ฉันเป็นประธาน
คำว่าเดินเป็นกริยาครับ
ส่วนคำว่าเดินเป็นกริยานะคะเห็นไหมมีประธานแล้วก็กริยาอันนี้ถือว่าเป็นประโยคแล้วนะคะเป็นประโยคแล้ว ต่อมา พ่อถอนหญ้าพ่อเป็น
พ่อเป็นประธานครับ
พ่อเป็นประธานถอนเป็น
ถอนเป็นกริยาครับ
เป็นกริยาหญ้าเป็น
ย่าเป็นกรรมครับ
เป็นกรรม
เพราะถูกพ่อกระทำ
กรรม เพราะว่าถูกพ่อถอนนะคะ ถูกพ่อถอนประโยคนี้มีสามส่วนด้วยกันคือมีประธานกริยาแล้วก็กรรมส่วน กรรมเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะอันนี้เราถือว่าเป็นประโยคความเดียวนะคะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เป็นประโยคความเดียวขอแค่มีประธานแล้วก็กริยานะคะ ต่อมาแม่ทำอาหารแม่เป็น
แม่เป็นประธานครับ
ประธานทำเป็น
ทำเป็นกริยาครับ
กริยาอาหารเป็น
อาหารเป็นกรรมครับเพราะถูกแม่ทำ
เป็น กรรมอาหารเป็นกรรมเพราะว่าถูกแม่ทำนะคะ ประโยคนี้ก็มี3ส่วนนะคะมีประธานมีกริยาแล้วก็มีกรรม
กริยากรรม
กรรมมีก็ได้
กรรมไม่ต้องเอามาก็ได้นะเชื่อแต่จะเอามา
ไม่มีก็ได้แต่ถ้าไม่มีประโยคนี้จะไม่สมบูรณ์นะคะแต่ถ้าไม่มี ประโยคก็จะไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นต้องมีกรรมนะคะอันนี้ยังถือว่าเป็นประโยคความเดียวอยู่เพราะว่ามีประธาน1ตัวมีกริยา1ตัวนะคะ ต่อมาสมปองกวาดบ้าน
สมปองกวาดบ้าน
สมปองเป็น
สมปองเป็นประธานครับ
ประธานกวาดเป็น
กวาดเป็นกริยาครับ
กริยาบ้านเป็น
เป็นกรรมครับ
กรรมนะคะเห็นไหม
เพราะโดนกวาด
เป็นกรรมเพราะว่าถูกสมปองกระทำ นะคะ ประโยคนี้ก็มีกรรมเหมือนกันนะคะบ้านเป็นกรรม สมปองเป็นประธาน กวาดเป็นกริยานะคะประโยคนี้มีประธานกริยาแล้วก็กรรมกรรมมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะประโยคลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าประโยคความเดียวนะคะเราเรียกมันว่าประโยคความเดียวนักเรียนสังเกตไหมบางประโยคอ่ะมันมีส่วนขยายเข้ามา
แต่มีไว้ดีกว่าประโยคจะได้เท่
บางประโยคไม่มีกรรมนะคะบางประโยคมีกรรมเห็นไหมคะ
เห็นครับ
ลักษณะแบบนี้เราเรียกมันว่าประโยคความเดียวเพราะว่าแต่ละประโยคมันจะมีประธานหนึ่งตัวมีกรรมหนึ่งตัว
เห็นครับ
นะคะ อ่ะมีใครยังไม่เข้าใจไหมลูกประโยคความเดียวง่ายๆง่ายๆเลยมีใครไม่เข้าใจไหมเอ่ยแต่ เมื่อไหร่ที่มันมีคำเชื่อม เข้ามาเช่นคำว่าพ่อถอนหญ้า และ เติมคำว่าและลงไปคำเชื่อมคำว่าและ และ ตัด ต้นไม้ตัด ต้นไม้แบบเนี้ยเราจะไม่เรียกว่าประโยคความเดียวนะคะเพราะเนี้ยมันมีสองประโยคแล้วนะคะเพราะว่ามันมี คำเชื่อมเพราะฉะนั้นประโยคคำเดียวจะต้องไม่มีคำเชื่อมนะคะ
เชื่อม
จะต้องไม่มีคำเชื่อม จะมีแค่ประธานหนึ่งตัวกริยาหนึ่งตัวแค่นั้น มีใครไม่เข้าใจไหม
ใช่ครับ
มีใครไม่เข้าใจไหมอ่ะ
ผมเข้าใจครับ
นี้ลองให้นักเรียนช่วยกันแยกประโยคความเดียว มีอยู่5ข้ออ่ะลองช่วยกันแยกสิข้อหนึ่ง อ่ะข้อหนึ่งแมลง กระพือปีกคำว่าแมลงเป็นอะไรคะ
คะแนนเป็นประธานครับ
มาเป็นประธานค่ะ
เป็นประธานตอบเลยนะลูกถ้าไม่ตอบเนี่ย มันจะถ้าหนูตอบเนี่ยมันจะช่วยให้ หนูมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ไม่ต้องตอบ
กล้าคิดกล้าทำนะคะ คำว่ากระพือ
ก็ลองไม่ตอบจะมีใครตอบ
กระพือ
กระพือเป็นคำกริยาครับ
กิริยาค่ะ
เป็นกริยานะคะคำว่าปีกเป็น
เป็นกรรมครับ เพราะว่าคือ
เป็นกรรม
แมลงกระพือปีกกระทำ
เป็นกรรม ประโยคนี้มีประธานหนึ่งตัวแล้วก็มี กริยาหนึ่งตัวนะคะถือว่าเป็นประโยคความเดียว อ่ะ ข้อสองแม่ผิงไฟ แม่เป็นอะไรเอ่ย
แม่เป็นประธานครับ
ประธาน ค่ะ
ประธานผิง
ผิงเป็นกริยาครับ
เป็นกริยาค่ะ
ไฟเป็น
ไฟเป็นกรรมครับเพราะถึงแม่ผิง
กรรมค่ะ
เป็นกรรมนะคะ ง่ายไหมลูก ง่ายไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ง่ายอ่ะทีนี้ข้อสาม ข้อสามนักเรียนคะยากนะข้อสามเนี่ยนักเรียนดูให้ดี ดูให้ดีนักเรียนเป็นอะไรคะนักเรียน
นักเรียนเป็นประธานครับ
เรียนเป็น
เป็นประธานตั้งใจเป็นอะไรตั้งใจ
ประ ตั้งใจเป็น
ตั้งใจเหรอเชื่อ
ยากนะข้อนี้
ไม่ใช่กิริยาปะ
เป็น
คำเชื่อ
เป็น
เป็นอะไรเอ่ยตั้งใจ
กิริยาเหรอเชื่อ
นักเรียนตั้งใจทำงานเป็นอะไรคะใครตอบได้
กิริยาเหรอเชื่อ
เป็นกริยานะคะเป็นกริยาแล้วทำงานล่ะ
ทำงานเป็นกรรมปะไม่น่าใช่
แล้วทำงานเป็นอะไร
ทำงานเหรอเชื่อ
ส่วนของส่วนขยายของตั้งใจเหรอใช่
ยังไม่ใช่นะคะทำงานก็เป็นกริยาเหมือนกันนะคะเป็นกริยาเหมือนกัน แต่
มี
มีกิริยาหรือสอง
มันมีกริยาสองตัวนักเรียนเห็นไหมมีกริยาส่วนตัวสองตัวแต่ประโยคความเดียวเขาบอกว่ายังไงเอ่ยมี แรกๆเลยเขาบอกว่ายังไงเอ่ย
แป๊บนะเชื่อ
เนี่ย เขาบอกว่ายังไงเอ่ยประโยค ที่มีประธานแล้วก็มีกริยาสำคัญเพียงตัวเดียวนะคะประโยคเมื่อกี้มันมี คำกริยา สองตัวใช่ไหม นักเรียนเนี่ยเป็นประธานตั้งใจก็เป็นกริยาทำงานก็เป็นกริยา
ใช่ค่ะ
นะคะมีกริยาสองตัวเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันต้องมีคำหนึ่งที่มันเป็นกริยาสำคัญ เพียงตัวเดียว คือคำว่าอะไร ว่าอะไรคะ
ทำงานเหรอเจ๊
ทำงานเหรอเชื่อ ตั้งใจ
ถูกต้องตั้งใจนะคะ
เอาทุกเฉย
นักเรียนตั้งใจตั้งใจเป็นกริยาหลักนะคะตั้งใจอะไรก็ได้ สมมติค่ะ สมมตินักเรียนตั้งใจกวาดบ้าน
ข้างบนคุมแล้วก็นั่งอยู่ในนั้น
เนี่ยกวาดบ้าน ตั้งใจทำงานตั้งใจทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นคำว่าตั้งใจมันจึงเป็นกริยาหลักนะคะ กริยาหลัก จึงเป็นกริยาหลัก ต่อมาข้อสี่ กิตติทานขนม
จิติเป็นประธานครับ
จิ เป็นประธาน
ส่วน ทานคำว่าส่วนคำว่าทานเป็น
อืม
กริยาครับ
กริยาขนมเป็น
ส่วนคำว่าขนมเป็นกรรมครับเพราะถูกจิติกินเข้าไป
กรรม โอเคถูกต้อง ข้อห้ามนัสชอบมานีมนัสเป็น
มานัสเป็นประธานครับ
มัน เป็นประธานค่ะ
ชอบเป็น
กริยาเหรอเชื่อ
เราเป็นจิตยาค่ะ
กริยามานีเป็น
ประธาน กรรมหรือเปล่าเชื่อ
เป็นกรรมเพราะว่าถูกมนัสชอบไง
งาม
โอ้โห
มนัสชอบมันก็เลยเป็นกรรม
มานัสชอบถือว่าเป็นกรรมด้วย
เห็นไหม ง่ายไหมลูก ขอแค่มันมีแค่ประธานหนึ่งตัวแล้วก็กริยาหนึ่งตัวกรรมเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ง่ายครับ
นะคะ
แต่มีไว้จะดีกว่า
แต่มีไว้ก็ดีนะคะมันจะได้แต่ประโยคส่วนมากเนี่ยมันก็ มีกรรมนะคะส่วนประโยคที่ไม่มีกรรม ก็เช่นอะไรบ้างฉันเดิน
ฉันเดินฉันเล่น
ฉันนอน
ฉันเล่น
ฉันนอนฉันวิ่ง
ฉันนอน
ฉันหัวเราะ
ฉันกินแค่นี้แหละเชื่อ
ทีนี้ ให้นักเรียนทำในสมุดนะคะแต่งประโยคความเดียวมา5ประโยคเมื่อกี้ง่ายไหม
ง่ายมากเชื่อจิ๊บจิ๊บ
ง่าย ง่ายมากเลย จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บเป็นนกกระจาบ
จิ๊บ ง่ายๆจิ๊บจิ๊บ
มันยกมาในห้องแล้วให้มันข้าง
แป๊บนึงเชื่อ เขียนวันที่ก่อน
สูดเข้าไปมันบอก
5ข้อง่ายๆ ใครไม่เข้าใจถามนะลูกใครไม่เข้าใจถาม ข้อสอบก็ออกนะคะสอบกลางภาค นักเรียนต้องแยกให้ออกนะว่าอันไหนมันเป็นประโยคความเดียวประโยค ความ รวมประโยคความซ้อนเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเรียนเรื่องประโยคความรวมเราเริ่มจากประโยคที่มันเล็กๆกันก่อนนะคะประโยคพื้นฐาน เล็กๆกันก่อนแล้วก็ ไปเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะคะ ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ค่ะประโยคความเดียวนี่คือจะมีคำก็ได้ไม่มีก็ได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะลูก
ประโยคความเดียวที่จะให้แต่งนี่จะมีกรรม
จะมีกรรมก็ได้หรือจะไม่มีก็ได้
มีกรรมก็ได้
แต่ถ้ามีจะดีสุดแล้วเพราะมันจะได้เป็นประโยคที่ครบ
มีกรรมก็ได้ไม่มีก็ได้ กรรมมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ไม่ฟังชื่อเลยอ่ะ
ประโยคความเดียวก็คือประโยคที่มันมีใจความเดียวนะลูก ใจความเดียว
ฟังชื่อเลย
มีประธานหนึ่งตัว กริยาหนึ่งตัวแล้วก็กรรม กรรมมีก็ได้ไม่มีก็ได้ นักเรียนห้ามเอาตัวอย่างเหมือนครูนะ
ค่ะ
ให้คิดเอง
แต่คล้ายๆกันได้ใช่ไหมครับ
ได้ สุภกิจ
ครับ
สุภกิจส่งงานครูไหม
ไม่ครับแต่ทำอยู่ครับ
ส่งด้วยนะลูกส่งด้วย ก็เดี๋ยวก่อนจะสอบครูจะเช็คอีกครั้งหนึ่ง ครูก็จะลงคะแนนให้ ใครที่ส่งงาน ระหว่างนี้เดี๋ยวครูเช็คชื่อไปด้วยนะคะ
มาครับ
เย็นใจเย็น วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่29วรัญญามาไหม
มาค่ะ
เขมิกา เขมิกามาไหมคะ ไม่มานะเขม ชยพล
น่าจะไม่มานะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
มาครับ
ชยพล มา แทนคุณ
แต่คุณมา
มาครับ
แทนคุณมาไหม มา
มาครับมา
วิภาวีมาไหมคะ
วิภาวี
ไม่มานะ
ไม่มา
นันทวัฒน์
มา
มาครับ
ไอโอ๊ตมา
ปรมิน ปรมิน ไม่มาปุญญพัฒน์
มาครับ
นันอับสร
มาค่ะ
ชวันวิทย์ชวันวิทย์มาไหม ไม่มานะ สุภากิจ
มาครับ
กัญญารัตน์
มาค่ะ
นารินี ราเมศมาไหมคะ ดูครูหน่อยลูกเพื่อนมาไหม ราเมศ
อย่าไปเลย
เหมือนจะเห็นอยู่
ฮะ
เหมือนจะเห็นอยู่
ไอ้
มาราเมศมา
ดิ้น หน้าดิ้นมันพูนๆขึ้นมา
กิจวกร กิจวกรมาไหมคะ ไม่มานะจินวัฒน์
จินวัฒน์มาจ้าครับ
กันทิศนา
ไม่มาเจ้ย
มาค่ะ
ไม่มา
มาไหมตกลงมาไหม
กนิษณามาค่ะ
มาปิยธิดา
มาค่ะ
พงทัน
โอ้ยได้สาม
พงทัน
ครับ
มาไหมลูก
ติดใจติดใจ
มา ทิทัศน์ มา
คนไม่มีตังค์
พรหมพิริยะมาไหม
ชัดมาแต่ไม่ยอม
พรหมพิริยะมาไหมลูก
เอามาทำก็เอาไปห่อ
ไม่มานะ ศศินา
มาค่ะ
สิรินยา
แจ่ม
มาแน่นอนค่ะ
ค่ะสาธิตา
แจ่มสุดๆไปเลย
สาธิตา ไม่มานะ รพัฒรดา
มาค่ะ
โอ้ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมส่งมาแล้วส่วนตัวนะครับ
ครับ วันนี้19คน ทีทัศน์เข้ากี่เครื่องวันนี้
สองครับผม
2แสดงว่า18วันนี้18
โอเค
ขาดใครเนี่ยขาดใคร
ขาดวิภาวี แล้วก็
ทำไมครูเช็ค ได้17เอง ใครไม่เอ่ยชื่อเมื่อกี้ สาธิตามาไหม สาธิตา เขมิกามาไหมคะ
ก็เสร็จแล้วผมส่งเลยนะเชอ
เข็มปิงอะเข็ม
ครับ
มิกาไม่มา
เขมิกา
เข็มมิกาไม่มา
ไม่มานะ
ครับผม โอ้ผมไม่อยู่
ปรมินมาไหมปรมิน
ปรมินมาครับ
มาไหมครับ
มาครับมาครับ
มาครบแล้ว
โอเค
ได้ไหมทำได้ไหม ไม่ยากไม่ยากประโยคความเดียว
ง่าย
ประโยคที่มีใจความเดียว
ทำเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวครูออกจากหน้านี้นะคะ
ๆอ้าวแป๊บนึงเถอะ เดี๋ยวขอ
จะได้เห็นหน้าทุกคน
โอเค
แป๊บเชอ
พีทัศน์ทำได้ไหมลูกพีทัศน์
มาแล้ว
ได้ครับ
ได้หนูส่งงานครูด้วยนะลูกครูจะได้เช็คให้
ครับผม ทำไมตาผมเป็น
วรัญญา
ค่ะ
ส่งงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ทำแล้วส่งด้วยนะลูก
ทำตลอดเชื่อแต่ไม่ได้ส่ง
ทำด้วยส่งด้วย
แล้วทำไมไม่ส่งล่ะ
ไม่ส่งให้ใครให้คะแนน
ไม่รู้ดิ
ครูไม่ได้ให้คะแนนนะไม่ส่ง
เออ เชอรีบถ่ายรูปก่อนเชอเดี๋ยวผมจะได้ไปกินยาแก้แพ้
อืม
อ้าวกูเกิลแกแพ้อะไรอ่ะ
นันทวัฒน์เสร็จหรือยัง
เอาสับหมูแป๊บ
เป็นหวัดเหรอ
แพ้ จบไหม
อ่ะสุภกิจเสร็จยังลูก
อะไรล่ะบอกมาก่อน
ยาพ่นปะ
เป็นยาเม็ดเปล่า
ใครไม่เข้าใจถามนะคะใครไม่เข้าใจ
ผมแพ้กรุงเทพ
ครับ
ถามเลย
เป็นคนแพ้กรุงเทพ
ตกใจตั้งนานที่ว่าผมจะชัก
ฮะ
อ่ะเด็กๆเปิดกล้องหน่อยค่ะถ่ายรูป
แค่เรียบร้อย
ถ่ายรูปหน่อยค่ะเช็คชื่อถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไม่รู้ดิ
บ้านเองเปล่าที
ไม่ใช่ ปะโถ
ไม่เชื่อ
เออไม่ใช่จริงๆ
ไม่เชื่อ
เอ้าไม่เชื่อก็อย่าเชื่อไปกินเกลือปะตะแปะไปนอนเปาะแปะให้ตะแปะเล่นนม
เช็คชื่อถ่ายรูปหน่อยค่ะ ไม่ได้ถ่ายรูปนานแล้ว
มาเลย โคตรหล่อ ปะโถ
อ่ะเร็วหนึ่ง สอง
แชะ แชะแชะแชะ
สาม
แชะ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 
เรียบร้อย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะเรื่องของประโยค ทวนเรื่องอื่นๆด้วย
เอาแล้ว โอ้ยอย่าเลยครับ
ชนิดของคำก็ทบทวนด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เออ ฮัลโหล ฮัลโหลตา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 
ใครเสร็จแล้วส่งงานด้วยนะลูก
ครับ
พนักงานจะไปอินเตอร์แล้วเหรอ โอ้
ใครที่ส่งมานะคะที่ชื่อไลน์นะมันไม่ได้เขียนชื่อตัวเอง
ย
ส่งแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองมาด้วยนะคะชื่ออะไร
ครับ
ห้องไหน
แอมไม่เข้าเหรอ ไอแอมอยู่
ชื่ออะไรห้องไหนบอกด้วยนะคะครูจะได้เช็คให้
ครับผมนี่แอมเข้าทำไมแอมไม่พูดมากวะวันนี้
เออเชื่อผมไปก่อนนะครับ
ไปไหน
ไอทีเล่นเหมือนกันเลยว่ะที่บ้านเราก็มีแบบเนี้ยปืนยิงแอลกอฮอล์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่เพิ่งซื้อมา590แพง
อ่ะ
เฮ้ยเรา
โคตร
หมดเวลาเที่ยง 10 นาที
ก็มีของเราออกไปหมด
มีตัวปรับความแรงด้วย ดูนะหนึ่ง
เอ้ยที่เหมือนกันเดะเลย
อ่ะโอเคถ้างั้น
ไปด้วย
ให้หนูไปพักนะลูก
ครับ
ครับ
อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะ
เอ้ยเนี่ยผมเป็นผู้จัดการโรงงานเนี่ยผมต้อง
ครับ
ค่ะ5 ข้อเอง
จัดการคนงาน
โอเคไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะลูก
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ